ครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ เอา มื้อนี้มาถามข่าวเสี่ยจวนนะครับเนาะ 7 ครับผม เข้าเต็มเต็มครับผม วิ่ง 6 วิ่ง 7 เพิ่นว่า เข้าอีหลีครับ ข้าบ้าฟ้าไว้กับบ่อยู่ เสี่ยว่า มื้อนี้มีแนวทางต่อนะครับ ได้ยินว่าฝันดี
ครับ
ฝันดี ฝันเด่น อยากมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเอฟซีอีกแล้ว ผู้ใดที่รอเสี่ยจวนอยู่ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เอาครับผม สวัสดีครับเสี่ย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เขาเจ้าถามว่า เสี่ยจวนถืกเลขบ่ว่าซั่น
<laughs>
เอา บ่ถืกไผสิไปซื้อ ซื้อเลขบ่ถืกก็เซาซื้อซะตั๊ว
เออ
เออ เขาจะถามมาซั่นนะ
เออ
เออ แม่นออกก่อนเด้อ
ครับผม
บ่เป็นหยังครับ
เออ
แล้วคนก็ถามว่า คือได้หลาย เออ
เออ โอ้ คำถามหลาย
เออ มีคนโอนเงินมาให้ดิ
เฮ้อ
เขาเอานำหาโอนดอก
เออ
คือดังแท้บาด
โอ้ นำหาจนพ้อ
นำหาตั้งแต่อันมาละ 3 มื้อแล้ว
โอ้
แล้วเขามาบ้านหนองใส เขาจะมาถามว่าบ้านเสี่ยจวนที่ไส โอ้ เขาจะนำหา
คนมาหอนี่เนาะ
เออ
โอ้ ครับผม
เพิ่นนำมาบัดนี้ว่าบ้านเสี่ยจวนอยู่ไส เพิ่น เอ้ย เพิ่นฝากน้ำใจมาให้ 100,000
ป๊าด
เขาจะได้ 2 ล้าน 5
100,000 เลยบ่เสี่ย ป๊าด
ป๊าด เรายังเอามาให้กันเฮ็ดหยัง
เออ ว่าเตี้ย
เออ พูดอ่ะ เออ ขอบคุณเพิ่นนะครับ เออ เพิ่น เออ ผมว่าเพิ่นมาถาม เพิ่นว่าได้ตัวไป ผมว่าบ่ได้ ได้ เพิ่นสิให้พร้อมกันเบิด ผมเป็นคนเปิดเผย
เออ คือพร้อมกันทั่วประเทศ
ครับ ให้พร้อมกัน
ครับผม
เออ แล้วเพิ่น ว่าได้ลูกชายเพิ่นมาตามหาผม 2-3 มื้อแล้ว ก็เลยว่าเห็นนั่นล่ะ ได้ไปว่าได้คุยกับเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้
เออ เพิ่นอยู่ไต้หวัน
โอ้ ทางอื่น
เออ
ก็เลย เพราะว่าตัวแทนมา
เพราะว่าน่ะเพิ่นน่ะ ให้ลูกชายมาแทน เพิ่นว่าไปอยู่หั่น 30 ปีแล้ว
โอ้ ครับผม
เลยไปค้าขายมาได้ผัวอยู่พุ้น
โอ้ เป็นผู้หญิง
ครับ เพิ่น 60 กว่าปีแล้วล่ะ เพิ่นถืก 2 ล้าน 5 รูด 7
รูด 7
เออ 107 เออ 107
โอ้ 107
เออ 7 ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ไปจับใส่
ได้ 2 ล้าน 5 เราก็เรียกว่าฝากขอบคุณเพิ่นนะครับ เพิ่นอยู่เมืองอีหยังก็เมืองลู่กังบ่ เออ อยู่ไต้หวันนะครับ เพิ่นไปค้าขายอยู่หั่น
เออ โอ้ มาฮอดมาถึง
มาได้อยากเขียนแล้วบ่เบอร์โทรก็บ่ให้ไผ
เออ บ่ให้
แล้วก็ที่อยู่กับว่าไห้ไปบ่ได้ตามมาบ้านแม่ของบ้านน้ำใสมา
ครับผม
แต่ว่าบ้านน้องน้อยบ่ได้นำมาหา เขาว่าบ้านน้ำใสบ่ได้ถามว่ารู้จักผมบ่ เขาเลยบอกไปอยู่บ้านผมจังซี้
โอ้ ครับผม โอ้
แต่ว่าเอาน้ำใจเขานะ ผมบอกว่าอยากรับของเพิ่นดอก ผมก็ว่า ผมก็บอกไปซื่อๆ จะไปซื้อหลายปานใดเด้ออีแม่เอ้ย
<laughs>
เพิ่นวิ่งตัวละ 500,000
โอ้
จังซี้นะ หาบ่ถืก ผมก็อยากเพิ่นบ่ถืก เพิ่นได้มาสามงวดติด
สามงวดติด
ครับ
โอ้
ทีแรกเพิ่นว่าถืกสตาร์ครับ ผมเบิ่งอยู่ในคลิป
<laughs>
เพิ่นว่าบ่เคยถืกเลขแท้ ระวังเป็ดดุ เพิ่นได้ตัวละ 100,000 ทีแรก
เป็ดดุก็ได้
เออ เป็ดดุได้ 100,000 ครับ
โอ้
แล้วว่าอัลบั้มชุดนั้นอีกอะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออ หนึ่ง สอง
เพิ่นได้มีทุนนะครับ
โอ้
ทีแรกเขาได้ 100,000
ครับผม
ทีแรกเขาได้ เพิ่นมีแปดตัว เพิ่นมีตัวละแสนบนล่าง แปดอ่ะ แต่เราก็ได้ 100,000 ว่าใจอยู่บนแม่นบ่
ครับ
เออ เพิ่นว่าเพิ่นเลขร้อย เพิ่นเอิ้นว่า
โอ้ เขาเจ้าจะสั่นติ
เออ ว่าแล้วปานว่าไปแต่งงาน เพิ่นว่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง เพิ่นเลยมี เพิ่นเขาทั้งบนเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็ได้ 6-7 แสน
กับป้ายรถเบนซ์สองเสียพร้อมเนาะ
แม่น หนึ่ง บัดนี้เพิ่นเลยว่า วันนี้ผมว่าได้ยินเต็มสองหู เพิ่นมั่นใจว่า เออ ผมว่าเลขต้องมีเจ็ดแน่นอน
ครับผม
เพิ่นเลยมีเจ็ดทั้งหมดทั้งนั้นมันออกนำกันเนาะ เจ็ด เออ อยู่ทั้งหน้าเนาะ
ครับผม
เพราะว่าจำคือว่าลูกแรกต้องเป็นเจ็ดของผมแม่นอีหลีเนาะ เออ แต่เราเพิ่นได้วิ่งล่าง 500,000 เพิ่นก็ได้ล้านห้าบ่ วิ่งบน 500,000 ก็ได้เอียกล้านห้า นะ
โอ้ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น เพิ่นเลยว่ารวมหมดเลย 2 ล้าน 5
โอ้
เออ เลยฝากมาให้ผม
ครับผม
ลูกชายนำมาหาผม อยากฟังเสียงหวานผม
<laughs> เออ คิดว่าหลายเจ้
คือฮอด บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ เพิ่นเรียกว่าเล่นนำ เพิ่นว่า
โอ้ ครับผม
แต่ยังไปบ่ได้ดอก
เออ
บางทีก็สิลงไปหาเพิ่นก็ได้จังซี่นะครับ แต่ว่าโควิดเซากันเนาะ
ครับผม
ไต้หวันว่าซั่น เออ ก็ฝากขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อยากให้ผม ผมก็ว่าเบอร์โทรผมก็บ่ให้ไผอีก เพราะว่าผมก็ธุรกิจหลายเนาะ
เออ
ยากการยากงาน
เออ ว่าอย่างดอกติดตามเอาเนาะครับเนาะ
เออ ติดตามพร้อมกันนี่ล่ะ บ่มีหักพิงให้ซ้ำกันหมด
เออ
จังซี่นะครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะเสี่ยเนาะ
ให้เป็นแนวทาง อีแม่ก็อย่าวิ่งหลายเด้อ อย่าลอยหลายเด้อ หาบ่เข้า
เออ
เพราะผมฝันว่ามันเข้าคู่งวดเลย มหาเฮง
ครับ ครับ เออ แม่น
นั่นล่ะ บ่ได้ว่าเว้าเรื่องเจ้าของก่อนบาดนี้ บ่ได้ผู้อื่นแล้วเนาะ
ครับผม
ของเจ้าของน่ะ ได้แสนกว่าบาทกำไร จัดหนักหลาย
<laughs> ตัวท็อปตัว
ตัวท็อปบ่เข้าครับ ตัวละ 3 ล้านบ่เข้า
โอ้ สิบอกมามื้อนั้นเนาะ
ครับ ผมก็ว่า อิหยังก็ 73
ครับ
78 79 เนาะ
78 79
เออ วันนี้ 6 ก็ไปเอา 60
เออ ผมว่าอยู่
60 63 68
เออ มี 6 60 กับ 73 เนี่ย มันบ่คือกัน
คือกัน มันอาจจะไม่ 70 คือกันเนาะ
ผมว่า เอ้า เสี่ยสิบ่เอา 70
แล้วตัวรูดผมได้ 300,000 ตัววิ่งอะไรผมก็ได้อยู่ จังซี่นะ มันถือแล้วมันอ่ะ อายคนบ่ มันผมถือ 850,000 แล้วก็ได้ 150,000
โอ้
เบิด 700,000
ปาด
มันบ่ออกตัวท็อปตัวละ 3 ล้าน 5 บ่ถือ
เออ โอ้ย ได้กำไรอยู่
ก็ยังมีกำไรอยู่จังซั่นล่ะ ซื้อของผม ผมมัก เพราะว่าผมกางมองไว้แล้ว แล้วจับตื่นมาจับเจ็ดว่าผมบ่เบิ่งเลย เดี๋ยวไป 70 ซะ
ดักมองไปหาแล้วเจ้
เออ มันได้ตัวน้อย
โอ้ย
มันบ่ได้ตัวใหญ่
โอ้
นั่นล่ะ อยากให้ มันก็ฝันและล่ะ จะอีแม่นบ่แม่น เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเกินเลยเนาะ
ครับผม
ฝันว่าไปนั่นดิ ไปผูกแขนหลาน
แน่
บ่แม่น มันหลานนี่ ลูกชายแหม ลูกชายผมไปเอาเมียไป ให้ไปเรียกจะไปเอาลูก ไปนอนด้วยกันไปท้อง มีท้องมา
โอ้
นี่ก็ฝัน
ครับผม
อายุเขาจะ 16 17 ปี ไปรักนอนนำกัน มีท้อง
โอ้ ยังวัยรุ่น ยังเด็กน้อย
เออ วันนี้พ่อเขาก็ไปเมืองนอก มันบ่จังซี่นะ ที่ก็ฝัน
ครับผม
วันนี้เอิ้นปู่เอิ้นย่ามันมา ว่าแต่เขาจะว่า เออ เขาออกลูก เขาบอกว่าไปแต่ง เขาก็บ่ไปเนี่ย
เออ
นั่นล่ะ บัดนี้เขาได้ออกลูกอีกไปเบิ่งหลาน เหลนว่ะ
เออ เป็นหลาน เป็นเหลน
อะไรเขาเรียกว่า เออ นี่เขาจะออกลูกบัดนี้ ผมได้ไปผูกแขนให้หลานก็น่าจังซี่นะ
ครับ ครับ
ไปแล้วเพิ่นว่า มันนอนอยู่นะ หลานชายนอนอยู่
เด็กน้อยผู้ชาย
เออ เพิ่นก็อยู่ไปอยู่แบบสมัยเก่าเด้
เออ เออ นั่งข้างคิกไฟ
เออ นั่งคิกไฟแบบสมัยเก่า บัดนี้เด็กน้อยก็ เดี๋ยวมันนั่งไปอีกคิกไฟนะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไอ้ปู่มันผูกแขนให้เด้อ ปู่มันรวยว่าซั่น
เออ
ผูก 600,000 โลดเด้อว่าซั่น
โอ้ ผูก 600,000
ครับ บัดนี้ผมเลยถามเมียเพราะว่าเป็นจังได๋ล่ะบัดนี้ เอากระผูกกระผูกตัว เลขของซื้อเลขแห้งหมดหลายตัว เอ้า มันเกี่ยวกันสิ ไอ้แต่งหลานสิได้ไปผูกให้หลาน
เออ 600,000 ผูกเอาขวัญหลาน
เออ เอาขวัญหลาน
เออ ครับ ขวัญหลาน
600,000 บัดนี้มันนอนอยู่ข้างสินะเด็กน้อยเนาะ นอนอยู่เปลเนาะ นอนอยู่ที่นอน
ครับผม
เออ ไอ้ปู่ผูกแขนไว้เลยว่า ผูกแขนให้หลานเนี่ย 600,000 บัดนี้มันได้เฮ็ดมือแหมเด็กน้อย
เด็กน้อย นี่อะ เจ๊
เออ
เอ้า มันบ่กำบ่เสี่ย กำบ่
มันเฮ็ดขึ้นมาจังซี่สาม มัน มันนอนจังซี่มันนอนหลับอยู่ซั่น
เออ
เห็นเลยเห็นเป็นมือสามนิ้ว
โอ้
บัดนี้เพิ่นเลยจับมือมาผูกให้ผม เออ ผมเลยผูกให้มัน ผูกให้เขาให้หลาน
ยกมือขึ้นมาสามนิ้ว
เออ บัดนี้เลยผูกให้หลาน
เออ
บัดนี้แล้วเอานอนแล้วมันหยัดขึ้นไป มันเอาขึ้นไปจังซั่น เอาคือบอกปู่ใหญ่เป็นจังซี่บาดทั้งสามทั้งสอง
โอ้ โห ติดหน่อยไหม มันสิกำเนาะ
แม่น
กำแล้วก็เจ้าใส่ถุงมือให้
เออ
กัน <laughs> อันนี้สู้นิ้ว
เออ สู้นิ้ว เอาขึ้นไปจังซั่น
คือนอนหงายอยู่เนาะ เสียเนาะ
นอนหงาย ที่แรกสามนิ้วแม่น
เออ
เออ เป็นจังซั่น บัดนี้ผูกแล้วแล้ว ลงไป เฮ็ดจังซี่ใส่ผม เอาขึ้นไปจังซั่น
เออ
มันบอกเลข บอกพี่น้องคือเป็นจังได๋ มันเหยียดคาน
ที่แรกๆ คือยกสามก่อน ยกสามนิ้วก่อน
เออ มันบ่ได้ยกนะ มันนอนอยู่สิ สามนิ้วบ่
เออ เหยียด
เออ มันนอนหลับ เออ บ่ นอนอยู่ข้างหูมันนอนเลย
เออ
บัดนี้พอหูก็มันเหยียดข้างไป สองไปจังซี่แม่
เออ สู้สองบัดนี้เตี้ย
เออ มันจะเป็นจังได๋ คือว่าผมจะว่า ผมฝันเมื่อคืน เดี๋ยวผมจะว่า อย่ามาบอกให้มันฟังเด้ เดี๋ยวว่าพอดี
โอ้
จังซี่นะ
ห่วย ห่วย หลานให้โชคแล้วเนาะบาดนี้
จังว่า คือผมจะเบิดกัน 600,000 บ่ คือสิถืกหลายบ่
เออ บ่ให้ผูกแขนให้หลาน 600,000 ก็สิบ่ให้โชคขึ้นมาบ่
ยังว่ามันตัวไหน มันตัวไหนเป็นตัวหลอก สามกับสอง
ตัว
ที่ไหนมันนอนอยู่มันก็เห็นเลยนะ
มาก่อน ตัวนี้มาก่อน
เออ เออ ผมผูกให้ได้เหยียดขึ้น
<laughs> สู้ขึ้นเลย
เออ
โอ้
นี่ล่ะนะ ผมว่ามันฝันแบบนี้ว่า 600,000 นี่ว่าอันนี้เห็นอีกเนี่ย บัดนี้มหาเฮง
ฮะ อันนั้นเสีย
นี่
เต็ง
เออ แล้วอยู่กี่ใบเนาะ เขาบ่นุ่งเสื้อผ้าเนาะ
โอ้ ลูก อันนั้นเตี้ย
ลูกไผ่หลานไผ่
เออ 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 โอ้ เขาเตรียมพร้อมจะให้นมบุตรเตี้ย
เออ ใหญ่นมบุตร
<laughs> เออ เนาะ
อันนี้แยกไปเห็นปลาบักใหญ่เลย สองอัน
เออ เป็นกระสองคือเก่า
เออ งวดนั้นเด้ งวดนั้นมันเป็นอาเพศอะเด้ เขาตีลูกแบบลอยปี๊ดปี๊ด ออกงวดนั้นออก 422 เนาะ
ครับผม
เขาไปซื้อ 4224 นะ
เออ เออ เออ
หรือว่าจะมาตัวเก่า 22
โอ้ เป่าเตี้ย ห้อย 2 2 2 3 2 เป็นสัตว์บ่ได้เสีย
จังว่า คือ ฮะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อก เพราะว่ามันมีสามกับสองนี่เนาะ
เออ
แต่ผมมั่นใจว่าสองเลย
คือว่า
เออ อีแม่ ผู้คนร้อยก็จะร้อยหลายเด้อครับ หามันลองเบิ่ง จังซี่นะ
ตัวที่แน่ๆก็คือ
มันก็สอง บ่ถูกเลยแหม มันจะยกขึ้นแหม มันคือละอันนี้ ตอนที่เรามันนอนจังซี่ มันนอน
<laughs> มันนอนซื่อๆ แต่หลังจากได้ไอ้ผูกแขนแล้ว เอิ้นขวัญแล้ว สู้ขึ้นอีก
เออ
ยกขึ้นอีกนิ้ว
สองนิ้ว
สองนิ้ว
เออ
โอ้
นี่เป็นตัวใดพี่ เอฟซีผมตีเอาเนาะ
ครับผม วิเคราะห์เอาเนาะ
วิเคราะห์เอาเบิ่งคักๆ เลยครับ ผมก็
เออ
เพิ่นบ่บอกเป็นตัวเนาะ
เออ
คือว่าก็ ผมว่าผมมั่นใจว่า
เออ ได้ยินกับหู
กับหูสองหูอยู่ เพิ่นอยู่ข้างโพน
ครับผม
ว่ามา 6 กับ 7 แม่นบ่ล่ะ แล้วผู้มันลอยแล้วผมก็ถืก ได้ถืกสายตาครับผม มันว่า คือถืกโพด บ่เคยถืกปานนี้จักเทื่อ นั่นล่ะ บ่ได้ให้ลูกเพิ่นมาตามหาลูกเก่าเพิ่นนั่นนะครับ
ครับผม
แล้วไปเอาผัวใหม่อยู่พุ้น แล้วบ่ได้ฝากมา 100,000 ผมก็ว่า นี่เอามาให้ผมเฮ็ดหยัง ผมก็ได้อยู่จังซี่นะ บ่ ว่าอยากให้น้ำใจเพิ่นว่า
ครับผม
นั่นล่ะ ผมก็บ่ให้เบอร์โทรเพิ่นจักคนจังซี่นะ
<laughs>
เพิ่นก็เลยให้ลูกเพิ่นนำมา เพิ่นว่านำ เพิ่นนอนอยู่รีสอร์ทคืนหนึ่ง
โอ้
บ้านหนองใสไปทางใดไป เขาเจ้าคนมาจากไทยชุมแพพุ้นแหม
โอ้
นั่นล่ะ เขาจะเริ่มมาตามหานี่ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เพิ่นให้ผม แล้ววันนี้เด็กน้อยสู้มือ
โอ้ ก็สิบ่หมานละบ่เสี่ย
นี่ถืกแล้ว
เด็กน้อยให้โชค เนาะ ให้โชคเด้อ ตุเสี่ยน่ะ
แต่ว่าผมฝันแล้วผมก็ฝากมาพอดี จังหวะพอดีก็พอมาหาเฮงกัน
<laughs> มาท่วมกันพอดี
เออ ท่วมกัน พี่น้องเพิ่นก็จะได้อีกอะเนาะ
ครับผม
ยังว่าเลขมันสิเข้าบ่ สอง มันผมจะเอาสองอย่างใส่ให้เอฟซีผมอะ สองเอียง ตีซอยกัน
เออ
นี่เป็นสู้ใช่ไหม นี่เป็น 27 บ่
เออ
จวนเป็น 7 ก็อยู่ได้
เออ
เนาะ
จะมาอีกอยู่บ่เสี่ย
ว่าจักแล้วมันปันจังซั่นสิ
<laughs> อ่ะ 7 เดี๋ยวมันหลายงวดแล้วเด้
เรียกว่างวดสุดท้ายแล้วบ่งวดนี่เนาะ 27 ครับ
เออ โอ้ เสี่ย คือในใจลึกๆ ก็คือประมาณนี้
ผมเดาว่าไปเป็น 27 กับ 37 อ่ะ มันบอก มันอันที่แรกสาม
เออ
ผมเลยตีเขาเป็น 7 จังซี่นะ
เออ เขา
ไปผูกแขนให้เขา
เออ
นี่เป็น 0 ซะ ผูกแขนกลมๆ มัน
ห่วย
นี่เป็น 2002 ซะ
ก็แล้วแต่ละเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้พิจารณาเบิ่งเอา
เอ้ย เพิ่นพิจารณาเอา ผม แต่ผมว่า มันผมก็เห็นว่าเห็นเต็ง
ครับ
มันออก 422 กับ 19 เนาะ เนาะ
แม่นแม่น
เมื่อนี้ที่ว่าที่ออกตัวเก่า 22 กับ 19 บ่ ถ้าฝันว่าลูกไผก็ไปอยู่ขี้ไฟแบบสมัยเก่าจังซี่
เออ นอนอยู่ไฟเนาะ เป็นลูกอ่อน
แต่ว่ามันจะเป็นอะไร คือเอา 6 ใส่นำ 600,000
ห่วย
ถ้าเอา 6 ก็เอา 26 ซะ กับ 36 ต้องให้ติด 2 กับ 3 ไว้
เออ คันมาติ
เออ สามารถ ต้องติด 2 กับ 3 แต่ผมมั่นใจว่าจะมี 2 เพราะว่าผมเห็นคักแล้วนี่
<laughs> ว่ากะจับสองตัวนี่ใส่กันก็สิบ่ได้อยู่บ่เสี่ย
ยังว่ามันสิมานำกันบ่
สิมานำกันบ่ติ ยกเท่าใดเที่ยติ
หรือว่า 3 กับ 2 ตัวนี้เป็นตัวหลอกจังซี่นะ แต่เพราะว่ามีแหละ มันสู้ 2 นิ้วได้ไหม ไปสู้ ถ้ามามันกับกำปั้นแน่นอน
ต้องกำปั้นครับ ใส่ เขาเจ้าสิใส่ถุงมือให้พร้อม
เออ ยังไปถึงภาวนา อย่าให้มันถึงเลขดังเพิ่นอีกซะ
เออ
เนาะ
ให้ซื้อได้
ให้ซื้อได้เด้
ให้หาลอตเตอรี่ได้ ก่อนหมู่
อันนี้ผมสิเว้าไป จังใดคนไทยเฮามันก็มักอันนี้อยู่แล้วเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็มักมาจังซี่ มันเซาบ่ได้แหม แต่ลอตเตอรี่ก็ซื้อมาก็เบิดนำกัน มันก็บ่ได้นำกันจังซี่นะ นั่นล่ะ ให้เพิ่นรับฟังนำแน่เนาะ ถ้าเป็น ให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง ผมอยากให้มันถูกต้องจังซี่นะ ผู้มักตัวใดก็กดเอาโลด จังซี่นะ ให้มันถูกต้องอย่างสง่าผ่าเผยไปซื้อจังซี่นะ
<laughs>
ผมก็ได้หลายเด้ จากหลายได้หลายหน่อยจังซี่นะ
<laughs>
อะไร อันนั้นล่ะ นั่นเรียกกันนะ ผมก็ฝากไว้จังซั่นล่ะครับ
ครับผม
ของผมไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
เลขผมนะ ผมยืนยันคำเดิมนะ อีแม่ฝากขึ้นมาให้ผม 100,000 ผมได้รับแล้วล่ะครับ ได้บอกกับเพิ่นแล้ว
โอ้ ได้คุยกับเพิ่นแล้ว
เออ แต่ว่าผมบ่ได้ให้เป็นส่วนตัว ผมให้ซ้ำกันหมด ผมไม่มีรับวงใน ของผมรับ มีแต่เลขเปิดเผย
เออ เออ เปิดเบิดเปลือกเด้อ
เปิดหมดเลย ได้ก็ได้นำกันจังซี่ล่ะ
เออ
ผมก็มักจังซี่ล่ะ
เออ ได้พร้อมกัน
เออ ได้นำกัน ระวังเป็ดดุกับเขา 8 861 เนาะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เออ
แล้ววันนี้ก็ 6 กับ 7 แต่ผมเน้น 7 นะว่า
ครับผม
เออ เน้นล่างพร้อมนะ แล้วเขาจะได้ร้อย เขาจะได้ได้หมดจังซี่นะ
ครับผม คือเรื่องดวงเพิ่นเนาะ เสียเนาะ ดวงเพิ่น
คนจะมาบอกเลขแม่นแท้ ผมก็ว่า ผมฝันดิ
เออ
ผมก็ว่าหาบ่ถืกจังซี่นะ
เอาความฝัน
เออ ความฝันหา มันเข้าก็คือแม่นเนาะ
ครับ
ถ้าบ่เข้าก็คือบ่แม่นจังซี่นะ
เออ
ไอ้แม่ก็ลองซื้อไว้ อย่าร้อยหลายหลายเด้อ แล้วมันก็ว่าสิได้อยู่ดอก
ครับผม
ได้อยู่ ถือสิมานำกัน สอง สาม
<laughs> เออ
ยังว่า
เออ อาจสิมาคู่กันจังซี่เนาะ
เออ พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่งดีๆ นะครับเนาะ ก่อนสิลงทุน
เออ ผมก็สิ มาให้อีกอยู่ดอกก่อนมื้อเลขสิออกเนาะ
มาย้ำ
ครับ
มาย้ำให้อีก
มาย้ำให้อีกอยู่ หามันฝันอีกเนาะ
ครับผม
มามื้อนี้ก็ได้จังซั่นล่ะ ได้กำไร 150,000 เป็นอายคนบ่หมด 700,000 ถึง 850,000
เออ
บ่อยากเว้าแฮงอาย เลขเจ้าของได้หน่อยกว่าหมู่
เออ โอ้ย ก็ยังไคนะ ก็ได้ทุนได้ฮอดอยู่
เออ
นะครับเนาะ เอา อันนี้ก็คือความฝันของเสี่ยจวนนะครับเนาะ พิจารณาเบิ่ง ลงทุนเบิ่ง มักชอบจั่งว่ากัน คันบ่มักก็ผ่านนะครับเด้อ สำหรับแนวทางที่เสี่ยจวนเพิ่นหามาฝาก เลขฝันเพิ่นนะครับเนาะ บ่ได้มาจากทางอื่น คือฝันเอา
เลขเปิดเผยเพิ่น
เลขเปิดเผย
ครับ ว่าเป็นเลขลับ เลขบ่แพงพร้อม
เออ
ใครอยากได้จัดไปเลย ผมบ่ได้แพง
อ๋อ ครับ
อยากได้คนบ่ซื้อนำเด้อ
เออ
เอาซะเนาะ มาให้
ครับผม เนาะ ครับผม เอา
สวัสดีครับ เอฟซีเด้อ ร่ำรวยทุกคนเด้อ ร่ำๆ รวยๆ
ครับผม
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ